เดี๋ยวเรามาทำมาม่าสูตรพิเศษนะครับ ทำไงให้อร่อยนะครับ หนึ่งครับ ใส่ลูกชิ้นไปนะครับ ใส่ลูกชิ้นเสร็จแล้วก็ใส่เส้นมาม่าไป รอให้เดือดนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่ไข่ ไม่รู้กัน อุ้ยเพื่อนๆ ไข่แฝดด้วย เทเส้น แล้วก็ใส่เครื่องปรุง ใส่เครื่องปรุงเสร็จแล้ว เสร็จแล้วมาม่าไข่แฝดใส่เห็ดฟางด้วย